สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับคอมพิวเตอร์สำหรับเกมเมอร์ที่อยากได้คอมแบบ DIY แต่ว่าไม่อยากประกอบเองนะครับ แล้วก็ไม่ชอบไอ้พวกคอมแบรนด์ที่หน้าตามันน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ ตัวนี้จริงๆมันเป็นคอมแบรนด์นะ เป็นของ ASUS ROG นะครับ แต่ว่าดีไซน์การออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำมาให้เหมือนกับคอม DIY นะครับ แล้วก็อะไหล่ component ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับคอมที่ประกอบเองเป็นคอม DIY ทั้งหมดนะครับ ชื่อรุ่นขออ่านโพยนะครับ ใครคิดชื่อเนี่ยจำยากเหลือเกินนะครับ อันแรกไม่เท่าไหร่นะ จี สิบ ห้า ดี เค นะครับ แต่หลังจากนั้นคือขีด อาร์ ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ที คือความหมายของพวกชื่อรุ่นของพวกนี้ทุกตัวนะครับ ผมส่ายหัวทุกครั้งไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรอ่ะเอาเป็นว่าถ้าคุณต้องการไอ้สเปคที่ผมเอารีวิววันนี้ก็คือรหัสนี้แล้วกันนะครับ อยากจะซื้อก็จำรหัสนี้ไว้นะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของคอมประเภทพวกนี้ก็คือเรื่องประกันอะไรต่างๆนะครับ ประกันตัวนี้มันจะประกันเหมือนพวก ASUS Notebook เลยนะครับ ก็คือเขารับจบให้คุณทั้งหมดไม่ต้องมาแก้ปัญหาเองว่าอะไรพังนะครับ ตัวนี้อยู่ในเงื่อนไข Perfect Warranty ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันมีปัญหาถ้ามันเอ๋อถ้ามันรวนเนี่ยไม่ต้องไปคิดนะครับ ว่าจะแรมพัง ซี พี ยู พังการ์ดจอพังหรือว่า storage พังนะครับ คุณโทรเรียกเขามาเดี๋ยวเขาจัดการให้คุณทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องคอม คุณก็สามารถใช้งานไอคอมพวกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สเปคเป็นยังไงนะ ตัวนี้ ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ อ๋อโอเค เข้าใจแล้วชื่อรุ่นใน ห้าพันหกร้อย มาจากอันนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ Memory หรือว่า RAM ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ส่วนการ์ดจอเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆสำหรับคนที่ต้องการจะรู้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดเบื้องลึกเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู ดีไซน์และหน้าตาของตัวเคสนะครับ หลักๆเลยที่ผมชอบเนี่ยคือไอ้หูหิ้วข้างบนเนี่ยเวลาผมหิ้วขึ้นมาถ่ายเนี่ยมันง่ายเหลือเกินนะครับเนี่ยยกแค่นี้มันก็ไปได้แล้วครับ แล้วมันก็รับน้ำหนักของตัวเคสทั้งตัวได้ไหวนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เบานะ ก็คือมันก็ยังเป็นน้ำหนักเดียวพวกคอม DIY คอมประกอบเนี่ยด้วยความที่ฝาข้างเนี่ยเป็น Tempered Glass ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็ตามสไตล์ ROG เลยนะครับ ดูเฟี้ยวฟ้าวนะอย่างที่เห็นว่ามันจะมีไฟ อาร์ จี บี คาดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตอนแรกก็หาไม่เจอแต่พอคลำๆแล้วก็เจอนะครับ โลโก้ ROG ก็เห็นเด่นเป็นสง่าตรงนี้นะครับ ด้านหน้าลมดูดเข้าได้ไหมตรงนี้จะเห็นว่ามันมีรูนะครับ แต่มันไม่ใช่รูเขาทำมาเป็นลายสวยๆเฉยๆไม่ให้มันดูเรียบดูล้นจนเกินไปนะครับ รอยนิ้วมือไม่เป็นง่าย รักษาความสะอาดง่ายเพราะฝาหน้าเป็นพลาสติกที่ออกด้านนะครับ ส่วนพวกอากาศเนี่ยจะดูดเข้าตรงบริเวณนี้ ตรงนี้นะครับด้านบนคุณจะเห็นว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับ ถ้าคุณง้างมันออกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นที่แขวนหูฟังนะครับ ถามว่าแข็งแรงไหมก็ มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากครับ ถ้าคุณเอามือไปกดแรงๆมันน่าจะหักนะครับ แต่ว่าก็น้ำหนักหูฟังทั่วไปน่าจะไหว เพียงแค่บอกเฉยๆ จะได้ระวังไม่ไปเผลอเท้าโดนมันแล้วกัน พวกพอร์ต ไอ โอ ต่างๆเนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะเหมาะสำหรับคนที่วางคอมที่พื้นเวลาเสียบอะไรเนี่ยจะเสียบเข้าลงไปได้ตรงๆเลยนะครับ ประกอบไปด้วย ยู เอส บี A แล้วก็ ยู เอส บี C นะครับ ทั้ง สอง ช่องนี้เป็น Super Speed ทั้งคู่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะให้มามากกว่านี้หน่อย เพราะว่าพื้นที่ข้างๆเนี่ยมันยังว่างอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเอียงชิดฝั่งซ้ายมานะ แล้วก็จะมีช่อง สามจุดห้า หูฟังกับไมโครโฟนแยกกันไม่ combo ส่วนฝาด้านบนเองเนี่ยวัสดุจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แต่ไม่ดูกองแกงนะ เพราะว่าจากที่จับอะไรเนี่ยมันไม่มียวบยาบเลยแต่อย่างใด งานประกอบเคสตัวนี้ถือว่าดีพอสมควรนะครับ แต่ว่ามองลงไปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นรูสำหรับการระบายอากาศนะครับ ไม่ได้มีพัดลมติดตั้งมาให้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วเวลาวางเนี่ยก็ welcome เลยนะครับ ฝุ่นลงไปแน่นอน ฝาด้านข้างนะครับจะเห็นว่าเป็น tempered glass ทั้งบานนะครับ สีดำๆตรงบริเวณนี้มันไม่ใช่โลหะหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเป็น tempered glass และทำสีดำนะฮะ ขอไม่จับนะครับ ไม่อยากโดนไฟดูดนะฮะ มีโลโก้ ROG อยู่ตรงบริเวณนี้ และภายในก็จะมองเห็นตัวเครื่องอย่างชัดเจนนะครับ แต่เดี๋ยวขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับ เอ่อไอตัวฝาข้างเนี่ยมันไม่ได้มีการรมดำมานะครับ ถ้าคุณติดไฟ อาร์ จี บี อะไรเพิ่มเติมในตัวเคสเนี่ยก็อาจจะทำให้แสงมันสว่างตาแตกได้ แต่ตัวนี้มันไม่ได้ไฟ อาร์ จี บี มานะครับ มองเข้าไปดูไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะ เอาจริงๆก็ heatsink ก็ดูธรรมดานะครับ แล้วก็พัดลมด้านหลังก็ดูธรรมดานะครับ ไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี ออกมาสว่างรำคาญตาอะไรมากมายแต่อย่างใด แกะฝามาดูครับ อันนี้ขันน็อตด้านหลังนะไม่ใช่ thumb screw นะครับ เพราะว่าคอมพวกนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการ DIY เท่าไหร่นะครับ ถ้าจะแกะทีก็คงนานๆแกะทีต้องใช้ไขควงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะบ่นมากก็ไม่ได้เพราะว่าคอมสมัยก่อนเนี่ยมันต้องไขควงนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตัวเคสเนี่ยภายในก็เป็นเคสมาตรฐานนะครับ คือมันใส่เมนบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ได้นะครับ แต่ว่าถึงแม้บอร์ดที่ใส่มามันจะเล็กกว่า เอ ที เอ็กซ์ ก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วการอัปเกรดในอนาคตไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเบื่อสเปคเนี้ยคุณก็ยกบอร์ดใหม่ใส่ ยกอะไรใหม่ใส่ได้เลย เพราะว่าเคสมันก็คือเคสธรรมดานั่นแหละครับ ไฟ อาร์ จี บี เนี่ยครับที่ผมบอกมันมีไม่มากเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนฮาร์ดแวร์นะครับ แต่ว่ามันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซ่อนอยู่ในมุม เพราะฉะนั้นแล้วเวลาแสงมันออกมาเนี่ยมันจะไปโดนไอ้สีดำๆตรงนี้พอดี ไม่สว่างออกมาทิ่มตา แต่ว่ามันจะให้ความรู้สึกความเป็น ambient light ในตัวเคสมากกว่านะครับเมนบอร์ดที่ให้มานะครับมันก็ไม่ใช่เมนบอร์ดพวก โอ อี เอ็ม นะ อันนี้มันก็คือเมนบอร์ดของทาง ASUS ที่มันมีลายอะไรอย่างนี้มาตามปกติเหมือนที่เขาขายแยกกันเลยนะครับ ซี พี ยู ตรงนี้ก็ใส่ Heat Sink มาไม่ใช่ Heat Sink ซิ่งนะครับ ไม่ได้มีความน่าพิสมัยอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเน้นเรื่องการใช้งานมากกว่านะครับ Memory อันนี้ก็เป็นแรมของ เอส เค Hynix นะครับ เป็นตามสไตล์ โอ อี เอ็ม นะ ไม่ได้ใส่ Heat Sink มาด้วยนะครับ ผมมองว่าอืมเครื่อง ห้าหมื่น เนี่ยควรจะอย่างน้อยใส่ sink มาหน่อยไหมอ่ะจะได้ดูสวยงามกว่านี้นะครับ ถึงแม้ประโยชน์มันไม่ได้ดูมีมากอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับแรมที่ไม่ได้ซิ่งไม่ได้ overclock แต่ยังไงก็ตามมันจะทำให้เครื่องดูดีขึ้น เพราะว่าคุณจะเห็นว่ามันมีไอ้แท่งเขียวๆสองอันโผล่ออกมาทำให้ตัวเครื่องดูเสียราคาไป เหมือนกันนะครับ การ์ดจอตัวนี้เป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การ์ด full size ตามยาวแต่อย่างใดนะครับ จะเห็นว่าเป็นการ์ดเนี่ยไซส์มินิลงมาหน่อยนะครับ เรื่องประสิทธิภาพเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยให้ดูกันนะครับและถึงแม้มันจะเป็นการ์ดไซส์เล็ก แต่งานประกอบก็ไม่ดูขี้เหร่นะครับ มีbackplate มาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีที่ยึดมาด้วยนะครับ ในกรณีที่ถ้าคุณใส่การ์ดจอยาวๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเอาอะไรมาพาดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ การต่อสายไฟจากสายไฟอะไรมา ก็ตามสไตล์คอม DIY เลยนะครับ แต่ว่าเรียกง่ายๆว่าเขาจัดสายไฟมาแล้วนะครับ คุณไม่ต้องไปแก้อะไรให้เขาแต่อย่างใด เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวนะครับ อย่างที่เห็นนี้เลยลากออกมาแล้วเข้าตรงนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็มีช่องออกมาเช่นเดียวกันนะครับ การแบ่งเคสยังคงเป็น Dual Chamber ตามเคสมาตรฐานครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ใส่มาให้ หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นของ ดับเบิลยู ดี เอส เอ็น ห้าสามศูนย์ นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่ามันโชว์หราๆอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ได้มีheatsink อะไรปิดมา แล้วก็เป็นแท่งสีฟ้าอาจจะดูผิดที่ผิดทางเล็กน้อยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไปหา heatsink มาใส่ หรือว่าจะเปลี่ยนเอา NVMe ตัวอื่นมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในกรณี หนึ่ง เทนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมแล้วลบบ้างเนี่ยก็ยังพอใช้งานอยู่แต่ถ้าคุณเล่นแบบยาวๆ สอง ปี สาม ปีไม่ลบสักเกมเลย หนึ่ง เทอาจจะยังไม่พอนะครับ ไปหาฮาร์ดดิสก์เสริมหรือว่า SSD เสริมมาใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านล่างยังมี SATA ว่างอยู่ สี่ ช่อง พัดลมด้านหลังนะครับก็ยังคงเป็นสีดำไม่ได้มีความน่าพิสมัยอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ตัวนี้จากการที่ใช้งานมาเนี่ยมันไม่ได้ติดตลอดเวลานะครับจะช่วยเรื่องเสียงรบกวนเวลาไม่ได้มีโหลดอะไรมันก็จะดับไปด้วยนะครับ feeling คล้ายๆพัดลมการ์ดจอแหละก็คือถ้าไม่ร้อนมันก็ไม่ติดแค่นั้นเองนะครับส่วน ไอ โอ ด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี Super Speed สอง ช่องด้านบนนะครับ พี เอส ทู มีช่องอะไรเนี่ยเกิดไม่ทัน วี จี เอ นะครับแล้วก็ ดี วี ไอ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Super Speed สิบ Gigabit นะครับ อีก สอง ช่องเป็นสี turquoise ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างสุดก็เป็น Super Speed อีก สอง ช่องกับพอร์ต LAN Gigabit อันนี้เป็นชิปของทาง Realtek นะครับ และตรงนี้จะเป็น Audio แบบเอ่อ Analog ส่วน Output ของภาพนะครับ คุณเสียบตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เสียบตรงนี้ อันเนี้ยมันเป็นกราฟิกจาก ซี พี ยู นะครับ ให้คุณเสียบตรงนี้ถ้าคุณต้องการจะเล่นเกมนะครับ ไอช่องข้างบนเนี่ยไว้กรณีที่การ์ดจอพังหรือมีการ์ดจอเฉยๆนะครับ บางคนเสียบผิดแล้วก็บอกว่าทำไมเกมมันเล่นได้ไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เสียบตรงนี้ ซึ่งก็จะมี DisplayPort สาม ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ตามมาตรฐานของการ์ดจอยุคปัจจุบัน เดี๋ยวเปิดเครื่องขึ้นมาดูรายละเอียดสเปคภายในกันเลยนะครับ อันแรกคือ ซี พี ยู Z ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับดูรายละเอียดของ ซี พี ยู นั้นๆนะครับ อันเนี้ย Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ยังคงเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ เวลานี้คุณซื้อไปยังไม่ตกรุ่นนะครับ โดยที่ Ryzen ห้า นี้จะเป็นรุ่นกลางๆ ที่เหมาะสมสำหรับเกมเมอร์ เพราะว่ามีจำนวน core ที่ หก core และก็ thread ที่ สิบสอง thread นะครับ เกมเมอร์ตรงนี้เหลือเฟือนะครับ งานตัดต่อเป็นยังไง หก core แน่นอนว่าดีกว่า สี่ core นะครับ แต่ก็อาจจะสู้พวก แปด core ไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณตัดต่อในพวก Full HD หรือว่า โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเนี่ย ตัวนี้ผมว่ายังไหวเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Memory นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Memory จากทาง Hynix นะครับ แถวละ แปด กิกนะครับ ก็ใส่มาทั้งหมด สอง แถวนะครับ โดยรวมก็เป็น สิบหก กิก ซึ่งก็เป็นมาตรฐานสำหรับคอม gaming ปัจจุบันนะครับ แปด กิกยังพอไหม เน้นว่า แปด กิกไปใช้งานดีกว่า แต่ สิบหก กิกเนี่ยเกมเมอร์พอไหว แล้วก็เหลือๆไปอีกยาวเหมือนกันนะครับ แต่งานตัดต่ออะไรต่างๆ งาน render พวก สาม ดี อาจยังไม่พอนะครับ ยังอัพได้อีกนะ มีอีก สอง แถวให้ใส่คุณก็ไปอัพได้เช่นกัน ถ้าจะไปอัพก็เลือกแรมให้สเปคใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ bus ที่ สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มาดูการ์ดจอกันต่อนะครับ การ์ดจอตัวนี้นะครับเป็น GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ ก็เป็นรุ่นค่อนข้าง mid ไปทางบนแล้วกันนะครับ mid end to high end นะครับ ทั้ง CPU ทั้ง RAM ทั้งการ์ดจอออกแบบมาเป็นเครื่องพิมพ์นิยมสำหรับเกมเมอร์เลยนะครับ ถ้าคุณไปประกอบเอง และต้องการเล่นเกมในยุคปัจจุบัน resolution ไม่เกิน ทู เค เนี่ย ผมก็ยังคงแนะนำให้คุณใช้สเปคนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะประกอบเอง หรือว่าจะซื้อเครื่องแบรนด์แบบนี้ก็ตาม เพราะว่า RTX สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันเป็นการ์ดจอ RTX ที่สามารถเปิด Real Time Ray Tracing ได้จริงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วย และบางเกมมี DLSS ก็จะเหมาะสมกับการ์ดตัวนี้เช่นกันนะครับ ในส่วน Memory Size ประมาณ สิบสอง กิกนะครับ ก็แน่นอนว่าเหลือเฟือสำหรับการเล่นเกมอยู่แล้ว Clock ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ Boost ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ส่วน Mem ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ Storage ให้มา หนึ่ง เทนะครับ อย่างที่ว่าไปตัวนี้ก็ทดสอบออกมาแล้วนะครับ ได้ความเร็วประมาณ สองจุดสี่ กิกกับ หนึ่งจุดเก้า กิกนะครับ Read และ Write ตามลำดับนะครับ โดยที่ประสิทธิภาพแบบนี้ซิ่งไหมซิ่งในระดับกลางนะครับ ไม่ได้ซิ่งสูงสุดของมาตรฐาน PCI Gen สาม นะครับ PCI Gen สาม เนี่ยได้ประมาณ สามพัน กว่าๆนะฮะ แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน กลางๆนะครับ การเล่นเกมการใช้งานทั่วไปแตกต่างไหมบอกได้เลยนะครับว่าการเล่นเกมและการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องค่า random มากกว่าค่า sequential ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมากมายนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะเป็นคนตัดต่อวิดีโอ แล้วก็โยน footage ขนาดใหญ่ที่เป็นพวก โฟร์ เค อะไรอย่างนี้นะครับถึงจะเห็นผลและ storage ที่คุณโยนไปเครื่องหนึ่งมันก็ต้องแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่ได้บ้า benchmark ไม่ได้บ้าตัวเลขจริงๆเนี่ยตัวเลขนี้การใช้งานจริงถือว่าไม่มีอะไรให้ติแล้ว ทางด้านประสิทธิภาพนะครับเริ่มที่การ benchmark ด้วยโปรแกรม สาม ดี Mark ก่อนเลยนะครับอันนี้คุณอยากรู้ว่าเครื่องนี้แรงประมาณไหนเทียบโน้ตบุ๊กเป็นยังไงนะครับทุกเทปใน channel นี้เราทำการทดสอบ สาม ดี Mark ทั้งหมดนะครับโดยที่ Time Spy จะเป็น ดี เอ็กซ์ สิบสอง Port Royal เป็น Real Time Ray Tracing Fire Strike Extreme เป็นเอ่อ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แบบ ทู เค และ Fire Strike ธรรมดาเป็น Full HD ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับก็ลองเอาคะแนนตามที่คุณเห็นตรงนี้ไปเทียบกับคอมตัวอื่นได้เลย เกมที่เราทดสอบนะครับหลักๆแล้วก็จะมีทั้งหมด สาม เกมนะครับ เป็นเกม เอ เอ Title ทั้งนั้นเลยนะครับ อันแรก Shadow of the Tomb Raider ตัวนี้เป็นเกมที่รองรับกับการ์ดจอ NVIDIA ได้เต็มพิกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็กซ์ อาร์ Real Time Ray Tracing หรือว่า DLSS Deep Learning Super Sampling ตัวนี้ก็ให้มาครบนะครับ ทู เค ได้เฟรม หกสิบเอ็ด แล้วก็ Full HD แปดสิบเอ็ด ทั้งหมดนี้เป็นการ setting ปรับสูงสุดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Ray Tracing หรือว่าค่า detail ของเกมก็ตาม ถือว่าเล่นได้สบายๆนะครับ ทั้ง Full HD และก็ ทู เค แต่ถ้าไม่ซีเรียสว่าเฟรมตกเนี่ย โฟร์ เค อาจจะปีนไปเล่นได้บ้าง แต่ผมยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวผมเองก็ถ้าคุณเล่น หกสิบ เฟรมไปแล้วอ่ะมองความมันต่ำกว่านั้นก็จะรู้สึกว่าประสาทหลอนนิดหนึ่งนะครับ ถัดมาเกม Red Dead Redemption สอง นะครับ เกมนี้ไม่ได้มีฟีเจอร์เฉพาะของการ์ดจออะไรนะครับ ถึงแม้ว่า patch ใหม่มันจะมี DLSS เข้ามา แต่ก็จะ boost ในเรื่องของ frame rate เป็นหลักนะครับ ทู เค ห้าสิบเอ็ดจุดแปด Full HD หกสิ สิบสี่จุดหกห้า นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะ กับเกมที่เป็น Open World และกินสเปคมหาโหดในทุกส่วนนะครับ ตัวนี้อย่าลืมว่าการ์ดจอมันมี ดี แอล เอส เอส ด้วย ก็ทำเฟรมออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามขึ้นอยู่กับเกมขึ้นอยู่กับ Engine ด้วยนะครับ เวลาไปเล่นเกมอื่นอาจจะไม่ได้เฟรมอย่างนี้ก็ได้นะครับ สุดท้ายเป็น Assassin's Creed Valhalla นะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรมากมาย แต่เป็นเกม Open World ที่กิน ซี พี ยู ค่อนข้างหนักนะครับ ทู เค หกสิบแปด เฟรม และ Full HD เจ็ดสิบห้า นะครับ ทั้งหมดทุกเกมนี้เราปรับค่า detail ไว้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ และก็ไม่มีคอขวดไม่มีปัญหาเรื่อง Memory Card จอเต็มแต่อย่างใด เพราะว่าแรมการ์ดจอตัวนี้ สิบสอง กิกนะครับ ทู เค สบายหมด และการกินไฟเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับ ในช่วง idle เปิดเครื่องทิ้งเฉยๆไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เปิดเดสก์ท็อปไว้เลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ วัตต์ทั้งเครื่องนะครับ แต่พอ full load อันนี้ผมไม่ได้burn การ์ดจอหรือว่า burn ซี พี ยู นะ แต่ว่าผมลองเล่นเกมนะครับ ขณะ benchmark ของเกมเนี่ย มันขึ้นในประมาณ สองร้อย วัตต์ปลายๆ peak สุดที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการบริโภคพลังงานตัวนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด power supply ก็ไม่ต้องไปอัพแล้ว และพวก connectivity ทางด้าน network ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ บอกว่ามาตรฐานของยุคนี้แล้วกันนะครับ พอร์ต แลน หนึ่ง จี ธรรมดานะครับชิป Realtek ส่วนเอ่อ Wi-Fi เนี่ยมีบลูทูธมาให้ด้วยมี Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi หก มานะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ ยุคนี้มันควรจะเป็น Wi-Fi หก แล้ว ตัวนี้ก็ให้มาด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่คุณเห็นนะครับ มันไม่ได้มีพื้นที่สำหรับการโชว์เสาโชว์อะไรออกมาแต่อย่างใด บางคนจะคิดว่ามันไม่มี Wi-Fi นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโบนัสไปละกัน เวลาคุณประกอบคอมเองเนี่ย หลายๆคนจะมองข้ามชิป Wi-Fi ไปนะครับ ตัวนี้ก็มองข้ามก็ได้ถ้าไม่อยากจะใช้ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้เขาก็มีให้มาแล้วอะส่วนถ้าคุณอยากจะอัพเนี่ย ก็ลองคำนวณวัตต์ power supply นะครับ เพราะว่าตัวที่เขาให้มาเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการใช้งานตรงนี้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณจะเพิ่ม storage เพิ่มอะไรเข้าไปก็ไม่มีปัญหานะครับ ลองอ่าน spec sheet ของเขาดูนะครับ แต่ว่า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้การ์ดจอใหญ่กว่านี้ก็อาจจะไม่พอนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ power supply ไก่กานะครับ เพราะว่ามันมีมาตรฐาน แปดสิบ plus Gold มาด้วยนะครับ ถ้าไปซื้อแยกก็มีราคาอยู่พอสมควร สรุปแล้วเป็นยังไงสำหรับราคาแตะ ห้าหมื่น บาทของตัวนี้นะครับ บอกตรงๆนะครับ ยุคนี้ของ ไอ ที ทุกอย่างมันแพงหมดนะครับ และในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะราคาขึ้นไปอีกนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ห้าหมื่น บาท คุณอาจจะได้คอมที่มันเทพมากๆแล้วนะครับ แต่ยุคนี้ราคานี้กับสเปคประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว ยิ่งคุณได้ Perfect Warranty มาแล้วด้วยเนี่ย การเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ Full HD กับ ทู เค ผมเรียกได้ว่าเหลือนะครับ สบายๆ หกสิบ เฟรม ทู เค เนี่ยมีได้เห็นหรือว่าใกล้เคียงนะครับ ปรับสุดทุกเกม เปิด Ray Tracing ด้วยนะครับ และถ้าบางเกมมี ดี แอล เอส เอส ทู เค โฟร์ เค น่าจะเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะซื้อเครื่องตัวนี้ไปเล่นเกมนะครับ ถ้าจอไม่ถึงขั้น โฟร์ เค เนี่ย เล่น ทู เค เล่น Ultra Wide นะครับ มันตอบโจทย์ให้คุณได้อีกนานเลยนะครับ ส่วนดีไซน์การออกแบบอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นตามสไตล์ของ คอมที่มันเป็นคอม แบรนด์กึ่ง DIY อ่ะคือมันก็ไม่ได้ DIY จ๋าเพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันก็อย่างที่เห็นว่าอุปกรณ์ภายในมันก็ไม่ได้ดูเฟี้ยวฟ้าวมี sink มี อาร์ จี บี ทุกชิ้นอะไรนะครับแต่ถามว่ามันดูเป็นคอมราคาประหยัดไหมมันก็ไม่ใช่ราคาประหยัดนะครับเพราะว่าอย่างแรกราคา ห้าหมื่น บาทเกือบ ห้าหมื่น ของเขาเนี่ยเขาก็ต้องทำมาให้ดูดีในระดับหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังแต่อย่างใดยกเว้นว่าคุณเป็น โอ ซี ดี เป็นโรคจิตแบบผมที่เห็นในพวกฮาร์ดแวร์ high-end มากๆแรมต้องมี sink เอส เอส ดี ต้องมี sink การ์ดจอต้องใหญ่พัดลมต้องเยอะ อาร์ จี บี ต้องเต็มเนี่ยตัวนี้มันยังไม่ตอบโจทย์คุณนะครับแต่ถ้าคุณต้องการแค่แสงสีต่างๆเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามันสามารถแต่งภายหลังได้